ด้วยนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมเรื่องของสถานกักตัวในบ้านเราก่อนหน้านี้มีคำชมเยอะนะฮะว่าสถานกักตัวบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะดีแต่มุมลบก็มีออกมาครับคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งออกมาโพสต์ตัดพ้อครับบอกว่าสถานกักตัวยังกับผีหลอกฮะไม่มีไฟไม่มีน้ำใช้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนี่ฮะนี่คือสถานกักตัว14วันของผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าสภาพเกินจะบรรยายครับอาคารมีคราบเห็นไหมคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โห
คราบดำๆแบบนี้
ค่ะ
เต็มไปหมดเลยแล้วดูฮะสภาพโดยรวมเขาบอกเฮ้ยนี่มันโรงแรมร้างหรือเปล่า
อืม
ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยฮะไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีถามว่าตอนนอนใช้ไฟจากไหนจุดเทียนเอาที่สำคัญนะฮะเขาบอกว่า พัดลมนะแจกมาให้2ตัวแต่ไม่มีไฟ
ค่ะ หมายถึงว่าไฟฟ้าไม่มี
ไม่มีแล้วจะเปิดยังไง นะฮะแอร์ก็ไม่มี Wi-Fi ก็ไม่มีตู้เย็นทีวีไม่มีอะไรเลยฮะทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าปวดฉี่ทำยังไงรู้ไหมฮะให้ไปฉี่ตรงเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยหลังระเบียง แล้วให้ยกมือไหว้บอกเจ้าที่เอา
ยืน โอ้
แล้วคุณผู้ชมดูทางเดินเป็นอย่างนี้ฮะ หลังจากที่เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปหลายคนเข้ามาถามว่านี่มันที่ไหนกันเนี่ยแล้วก็วิจารณ์ว่าโอ้โหสถานกักกันทำไมมันแย่ขนาดนี้เอาล่าสุดมีความคืบหน้าฮะเจ้าตัวได้โพสต์อัปเดตบอกว่าเจ้าหน้าที่มาดำเนินการเรื่องไฟฟ้าและน้ำให้แล้วแล้วก็บอกว่าเพียงเราปรับตัวเราจะอยู่กับมันให้ได้ขอบคุณด้วยความเป็นห่วงครับทั้งอสม.และเจ้าหน้าที่เขาก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ซึ่งที่นี่คือระนองฮะ
นะคะเรื่องนี้ก็คงจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะคะ
ครับ เอาละครับกลับมาติดตามเกาะข่าวเที่ยง 25 กับเรา 2 คนกันต่อนะครับมาอัปเดตกันต่อเลยกับเรื่องที่เมื่อกี้นี้ได้คุยกันเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
เรื่องของสถานกักตัวของคนที่สุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นโควิดเนี่ยนะฮะที่จังหวัดระนองปรากฏว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้าออกมาหลังจากที่เขาได้ออกไปโพสต์ว่าไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี
ค่ะ
สภาพเหมือนตึกร้างเนี่ยนะฮะล่าสุดครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับนายแพทย์สาธิตทิมขำก็บอกว่าคนที่กักตัวเพื่อรอตรวจเชื้อโควิดออกมาพูดถึงเรื่องความไม่สะดวกในเรื่องที่พักเนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยทางสสจ.ระนองก็รับทราบแล้วคือปัญหามันเกิดแบบนี้คุณผู้ชมอันนี้ดูภายนอกนะมันก็น่ากลัวจริงๆอ่ะ
โอ้
เนี่ยฮะ
มันดูเก่าอ่ะ
มันดูเก่ามันเหมือนตึกร้างนะฮะทีนี้สสจ.ระนองบอกว่าวันที่มีปัญหาเนี่ยมันเกิดไฟฟ้าดับทั้งจังหวัดฮะเป็นเวลานานกว่า1ชั่วโมงทำให้ไม่สามารถปั๊มน้ำขึ้นมาใช้ได้แต่ว่าทางจังหวัดก็เร่งแก้ไขจนเสร็จในระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงเช่นกัน ส่วนในเรื่องที่ผู้ถูกกักตัวบอกว่าโอ้โหมันไม่สะดวกสบายเลยข้าวของเครื่องใช้ก็ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกก็ไม่มีทีนี้ส่วนนี้เนี่ยทางสสจ.ระนองก็ยอมรับนะฮะบอกว่าเราไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกจริงๆเพราะว่ายังหาสถานที่ในรูปแบบเดียวกันกับโรงแรมไม่ได้นะฮะปัญหาคือ ผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยไม่ยอมรับให้เป็นสถานที่กักตัวประชาชนบางส่วนในชุมชนก็ไม่ยอมให้ผู้กักตัวเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ชุมชนก็เลยกลายเป็นว่าต้องใช้อาคารหลังนี้ชั่วคราวไปก่อน ตอนนี้จังหวัดกำลังพยายามหาสถานที่ที่เหมาะสมอยู่นะฮะแล้วถ้าเกิดว่า รอไม่ได้หรือว่าผู้ที่ถูกกักตัวเนี่ยอยากจะมีอาหารดีๆมีสถานที่ดีๆเนี่ย
อืม
ทีนี้โรงแรมก็มีแต่ว่าต้องจ่ายเอง
ค่ะ โอ้มันเคยไปไล่ดูแพ็กเกจนะมีตั้งแต่30,000 บาทขึ้นไปจนหลักแสนอ่ะ14
ใช่
วัน
ของระนองเนี่ยเขาบอกว่าต้องจ่ายเองประมาณสัก 40,000 เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นไปฟังเสียงหน่อยฮะ
อ่า
นะครับแน่นอนครับ สิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างเนี่ยมันไม่มีครบถ้วน นะครับ แต่ก็ทางจังหวัดเนี่ยก็ได้พยายามอย่างดีที่สุดที่จะ จัดให้ ผู้ที่จะต้องเข้ามาใช้สถานที่นี้ พออยู่อาศัยได้ไปก่อน
คือตอนนี้ทางจังหวัดระนองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกำลังเร่งหาพื้นที่ใหม่เพื่อรองรับผู้ที่ถูกกักตัวให้เหมาะสมมากที่สุดทางจังหวัดก็บอกว่าขอเวลาจังหวัดอีกสักระยะหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ คือ state quarantine มันมี 2 แบบแบบหนึ่งที่รัฐจัดให้อีกแบบหนึ่งคือเป็น alternative คือเราเลือกแต่ก็จะเป็นโรงแรมราคา
ครับ
20,000 ไปปลาย 30,000 จนถึงหลักแสนนะคะ